เกิดเป็นปรากฏการณ์อย่างคักครับสำหรับวงการลูกทุ่งหมอลำ แล้วก็ เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นปรากฏการณ์อย่างมากเลยครับในวงการหมอลำเฮาก็คือ มีฝรั่งนะครับ เพิ่นเอาเพลงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่เนาะครับ ทั้งไปวิเคราะห์ ในเรื่องของการวิเคราะห์ของการร้องการรำ นำไป reaction ก็เยอะ นับเป็นสิบๆช่อง เฉพาะอันนี้เฉพาะใน YouTube นะครับ เป็นปรากฏการณ์ reaction เพลงหมอลำ บ่แม่นชาวไทยเองบ่แม่น ชาวเพื่อนบ้านที่ อย่างประเทศลาวจั่งซี้นะครับเนาะ แต่เป็นฝรั่งจริงๆ เพิ่นเอาไป reaction เป็นปรากฏการณ์ครับพี่น้อง ที่บ่าวชลเคยเว้าหลายๆคลิปก็คือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ ที่บ่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับวงการหมอลำ แล้วก็บ่เคยเกิดขึ้นอีหลีล่ะนะครับ ที่จะมีฝรั่งเพิ่นมาสนใจในวัฒนธรรม หมอลำนะครับ ในเรื่องการเผยแพร่ เพลงหมอลำในสไตล์หมอลำนี่ บ่เคยมีนะครับ ถึงมีก็มีน้อยมากแล้วก็ไม่โด่งดัง แล้วก็บ่เป็นกระแสบ่ บอกง่ายๆคือยอดวิวบ่ไปนั่นแหละครับ นะครับพอแต่มาเฮ็ด reaction เพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย โอ้โหครับพี่น้องพอแต่คนหนึ่งเฮ็ดแล้ว ยอดวิวไปดี เป็นกระแสบาดนี้พอแต่เป็นกระแสปั๊บผู้ใดก็อยากเฮ็ดนะครับ มีคนหนึ่งคนสองคนสามบาดนี้เป็นสิบๆคน นี่นับเฉพาะในช่อง YouTube นะครับ ไหนจะเป็นทางเพจ ไหนจะเป็นทางTikTok ทางหยังโอ้เยอะแยะพี่น้อง แล้วถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮาเพิ่นได้สร้างปรากฏการณ์ไว้นะครับ หนึ่งล่ะที่เพิ่นสร้างไว้ก็คือ หลังจากที่เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา นะครับ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็ติดในมาแรง แล้วก็เป็นการติดในมาแรงครั้งแรก ของช่อง สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด แล้วก็เป็นคนแรกที่ทำได้ ตอนนั้นติด 15 มาแรง ภายในประมาณ 5 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ติด 4 ติด 3 ติดอันนี้มันเรื่อยจนขึ้นมาติด 1 ในมาแรง ภายใน 12 ชั่วโมง แล้วก็ล้านแตก ล้านแตกภายใน 12 ชั่วโมงพี่น้อง นะครับติดหนึ่งในมาแรงนี่ภายใน5หรือ 6 ชั่วโมงนี่ประมาณนี้แหละครับ ขึ้นหนึ่งในมาแรงเร็วมาก นะครับ ซึ่ง เป็นปรากฏการณ์ที่บ่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการหมอลำ ผมบอกจั่งซี้เลยครับเนาะ ผมกล้ายืนยันได้เลย เพราะว่าถึงจะเกิดขึ้นก็ไม่เป็นปรากฏการณ์ที่ฝรั่งมังค่าเพิ่นสิเอาไป reaction ไปวิเคราะห์ว่าเพลงนี้เป็นจั่งซั้นจั่งซี้อีหล่าน้อยร้องเป็นจั่งใดนะครับร้องม่วนจั่งใดหน้าตาลุคบุคลิกท่าทางเป็นจั่งใดบ่เคยมีปรากฏการณ์แนวนี้นะครับ มีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทำได้แล้วก็เป็นคนแรกที่ทำได้ ติดหนึ่งในมาแรงนะครับ ตั้งแต่1วันตั้งแต่ยังไม่ครบ1วัน มื้อนี้ก็5วันแล้วนะครับเนาะวันนี้วันที่23 19 20 21 22 23นะครับ5วัน ก็ยังอยู่ในมาแรงอยู่ในหนึ่งมาแรงอยู่ ยังไม่ลงนะครับบ่าวชลบ่อยากเอาเพลงอีกค่ายหนึ่งมาบอกเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเหมือนกับสิไปให้ FC แฟนคลับไปเบิ่งเพลงของเพิ่นจังซี่นะมันก็เป็นการไปเพิ่มยอดวิวของเพิ่นตัวนี้บ่อยากเว้าถึงนะครับ เพราะว่าเฮาก็เว้าเรื่องของไผของมันเนาะบ่ได้ไปเกี่ยวกับเพิ่นนะครับ ตรงนี้ก็คือเว้าง่ายๆคือว่า เป็นปรากฏการณ์อีหลีนะครับ แล้วก็นอกจากปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฟีเวอร์ในการ reaction ของฝรั่งมังค่าแล้วของชาวต่างชาติแล้วนะครับ กระแสหมอลำนะครับนะก็ยังเฮ็ดให้วงการหมอลำของเมืองไทยเฮานี่โด่งดัง คนไทยด้วยกันเองที่บ่เคยรู้จักหมอลำก็ได้มารู้จักเพิ่มขึ้นอย่างมากมายล้นหลาม ฝรั่งมังค่าฝรั่งต่างชาติ ที่เพิ่นรู้แค่ผิวเผิน อาจจะชอบในวัฒนธรรมไทยแต่มันบ่มีคนในประเทศเพิ่นไปเอาเพลงเอาคลิปเอาหยังไป reaction หรือว่าไปสานต่อ เพิ่นก็คนในประเทศหรือว่าประชาชนในประเทศเพิ่นก็สิบ่รู้พอแต่เพิ่นเอาไป reaction เอาไปนี่ปึ๊บบาดนี้มันเป็นกระแสเกิดขึ้นนะครับ ประเทศอื่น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 ก็ไปเฮ็ดนำไปทำกันตามๆกันบาดนี้พอแต่ผู้ใดมา reaction นะครับ ผมไปเบิ่งโอ้หลายๆช่องยอดวิวดีมาก ยอดวิวดีบ่พอครับ ยอดคอมเมนต์ยอดหยังที่ไปเบิ่งนะครับนอกจากชาวต่างชาติด้วยกันแล้วนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไปคอมเมนต์เต็มเลยนะครับ แล้วก็ไปกดติดตามเพิ่มอันนี้ให้เพิ่นเยอะแยะเลยนี่คือปรากฏการณ์เนาะครับ นี่คือปรากฏการณ์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ปรากฏการณ์วงการหมอลำนะครับ นอกจากนั้นแล้ว <coughs> นะครับ นอกจากการปรากฏการณ์ที่เป็นยืนหนึ่งในมาแรงแล้วก็ เป็นหนึ่งในมาแรง 5 วันติดนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับ สำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับนะ บอสโจเพิ่นก็ได้มาโพสต์ใน Facebook เพิ่นว่านะครับ เพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย ต้องทำซับคาราโอเกะ เพื่อที่จะเผยแพร่ในแบบให้ชาวต่างชาติเพิ่นได้แปลออกนำนะ คือครับ นั่นคือแนวนั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วนะครับ นอกจากการทำซับเป็นซับคาราโอเกะเพื่อที่จะเพิ่มยอด หรือว่าเพิ่มการรับชมรับฟังของชาวต่างชาตินะครับเนาะ แล้วก็เพิ่มการเอาไป reaction หรือหยังต่างๆ ที่ให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในระบบของ YouTube เพิ่นก็สิมีคำอธิบายอัตโนมัตินะครับเนาะ ตรงนี้มันก็ซอยได้หลายในการแต่ละภาษานะครับ อย่างสมมุติว่าเฮาไปเปิดในเพลงเฮา สมมุตินะครับ อย่างผมเปิดในคลิปผมจั่งซี้ ผมเปิดอธิบายภาษา เปิดไว้ สมมุติว่าผมเปิดไว้จักห้าภาษาจั่งซี้ มีภาษาจีน อังกฤษ สหรัฐ ภาษาหยังล่ะ แล้วก็พอแต่บุคลากรหรือว่าคนในประเทศนั้นๆ เพิ่นอยากฟังในแบบภาษาอังกฤษ มันก็เปิดอัตโนมัติจั่งซี้นะ มันก็อธิบายไปพร้อมอัตโนมัติเลย แต่มันก็ไม่ 100% นะครับ คำอธิบายนี่จะบ่ 100% มันก็จะเป็น เขาเอิ้นหยัง ก็จะมีเพี้ยนแหน่แหละ เป็นธรรมดา เป็นเรื่องปกตินะครับ บาดนี้มันก็ได้กระแสมาจากเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ชาวต่างชาตินะครับ เพิ่นให้ความสนใจอย่างมากมายนะครับ บอสโจเพิ่นก็เลยจะทำซับคาราโอเกะเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ที่จะปล่อยพรุ่งนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกานะครับเนาะ เพิ่นก็ได้บอกว่าต่างชาติจับตามองค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเป็นอย่างมาก หลังจากปล่อยเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยออกไป ฝรั่งนำไปร้อง และไป reaction กันเยอะมาก อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง แล้วก็สำหรับวงการหมอลำของประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสุดยอด สุดยอดมากๆ ครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อน นี่แหละครับคือปรากฏการณ์หมอลำฟีเวอร์ อุ๋งอิ๋งฟีเวอร์ สวัสดีครับผม